เออ ชิฮ่าฮ่าฮ่า ยะ ยะ อุ๊บ อ่ะ อุ๊บงั้นฉันเอาด้วยละกันนะ สิบใบศูนย์ใบ ไม่จำเป็นต้องใช้หรอกนะ เออเอาละเข้ามาเยี่ยม มนุษย์พูดของหนุ่มความกลัวแห่งราตรีเอ๋ยจงตายไปพร้อมกับความกลัวของห้าวกระสุนที่ไม่อาจระบุนี้ซะเถอะ เยอะ ฉันไปแพ้ให้เด็กผู้หญิงอย่างนั้นได้ยังไงเนี่ย เอ้ยคอยดูเลยนะยามิโกะ ฉันจะเอาคืนเธอด้วยการแกล้งแบบมหากาพย์ซะ แกล้งอย่างนั้นเหรอ เบียคุเรนน่ะคือเพื่อนของโยไคอย่างพวกเธอนะ เออแต่แต่ว่าฉันนั้นเผลอเข้าไปขวางการเปิดผนึกของเธอเข้าแล้วนะ ฉันควรทำยังไงล่ะ จากเรื่องทั้งหมดนั้น ฉันไม่มีหน้าไปเจอเธอหรอกนะเอ้ย ฉันไม่ใช่พวกของเธอ แต่ถึงอย่างนั้น ฉันจะไม่ผนึกเธอไว้หรอกนะ ตั้งแต่จากนี้ไป ก็ทำตามที่เธอต้องการได้เลย มิโกะนั่น ดูท่าจะไม่ได้โกหกด้วยสิ ตอนนั้นฉันคิดไปว่า เบียโคเดนเข้าร่วมกับพวกมนุษย์แล้ว แล้วก็ มูราสะ นี่นูเอะ อ๋อ มูราสะเรามาทำเจ้านั่นกันอีกครั้งเถอะนะ เจ้า Undefined Conversation เออ นั่นมันไม่ใช่เกมจริงๆสักหน่อยนะ เออยังไงก็เถอะนะ ตัวเห็นไอ้นั่นหรือเปล่าอ่ะตอนนี้ฉันตื่นขึ้นมาไอ้นั่นมันก็หายไปแล้วอ่ะ เอ้ยถ้าขาดไอ้นั่นไปจิตฉันก็สงบลงไม่ได้นะเซ เอ๊ะ นี่เธอเป็นตัวละครประเภทนั้นเหรอเนี่ย <laughs> ไม่นึกมาก่อนเลยแฮะ <laughs> เอ้าไอ้เจ้านี่ใช่ไหมล่ะ ฉันเจอมันมาได้สักพักแล้วล่ะนะ อ่าไอ้เจ้านี่แหละใช่แล้วล่ะขอบคุณนะ เออ เอ๊ะทำไม เออไว้
เอ้ย
โมดาซา โมดาซา ใหญ่ขึ้นหรือเปล่านะเราน่ะ
เอ้ย เออ
หืม
หน้าแบบนั้นมันอะไรเนี่ยนั่นน่ะ
เอ๊ะอะ น่ะนี่มันก็เพราะเธอนั่นแหละนะ เออ
ทำไมต้องทำหน้าเสียแบบนั้นด้วยอะ หนูเอ๋เอ้ย
<laughs> แม้ว่าที่นี่จะเป็น พื้นพิภพอันมืดมิด ฉันก็ไม่ได้โดดเดี่ยว เพราะมุราสะ อยู่ที่นี่กับฉัน อยู่ที่นี่เพื่อฉัน โชก็ทำได้เยี่ยมเหมือนกันเลยนะ แถมเธอก็รู้วิธีเปิดผนึกดิจิดินด้วย อืม ที่เหลือก็แค่เอาสมบัติลอยฟ้าใส่เข้าไปในเกี๊ยว แล้วสมบัติลอยฟ้าเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วล่ะ เธอจะทิ้งฉันไป แล้วหนีออกไปจากพื้นพิภพ อย่างนั้นเหรอ ถ้างั้น เธอจะกลับมาหรือเปล่า หลังจากที่ช่วยยายพานั่นน่ะ หรือเธอจะเข้าร่วมกับพวกมนุษย์กัน พวกมนุษย์ที่คอยแต่จะกดขี่ข่มเหงเรา ในวันหนึ่งพวกเราตามใจเพื่อประโยชน์ส่วนตัวของพวกมันน่ะนะ เธอเป็นคนดีนะ
นี่นุเอะ
ฉันคิดอย่างนั้นมาตลอด เธอคงรอเจ้านี่อยู่สินะ มุราสะ ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าเธอวางแผนอะไรเอาไว้ แต่ด้วยวิธีนี้ สมบัติลอยฟ้า ก็จะกระจายไปทั่ว <laughs> เราที่จะเห็นหน้าสลดๆของมุราสะไม่ได้แล้วสิ เอ้ย แต่ เอาจริงดิ เธอทิ้งฉันไป แถมเธอก็ดูมีความสุขมากด้วย หงุดหงิดชะมัด แต่ว่า สุดท้ายแล้ว ฉันนั่นแหละที่ผิดเอง ที่ดันตูตาคิดไปเองว่าเธอเข้าร่วมกับพวกมนุษย์ ฉันควรไปขอโทษเธอ ดีไหมนะ